วันนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนไส้ไฟแช็กซิปโป้ครับ ติดตามชมกันได้เลยครับ เวลาไฟแช็กซิปโป้นะครับแบบเติมน้ำมันเนี่ยถ้าเราใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไส้มันก็จะดำนะฮะไส้มันก็จะดำเพราะมีการเผาไหม้อยู่ทุกวันทุกวันที่เราใช้งานนะครับ พอไส้มันดำเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดอาการจุดติดยากนะครับบางทีเนี่ยเวลาเรา น้ำมันหมดนะครับน้ำมันหมดแล้วแต่พยายามไปจุดเพื่อที่อยากจะให้มันใช้งานครั้งสุดท้ายให้ได้อย่างเงี้ยนะฮะการที่น้ำมันหมดแล้วพยายามไปจุดใช้งานเนี่ยมันจะทำให้ มันกินไส้นะครับ ไส้มันก็จะดำแล้วก็เป็นเขม่าบางทีเป็นแบบเป็น แดงๆเหมือนกับปลายธูปอย่างนั้นนะอันนั้นน่ะคือมันเริ่มกินไส้แล้วนะฮะ เวลากินไส้ไปมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้ไส้มันจุดติดยากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการทำการเปลี่ยนไส้หรือสลับด้านไส้ก่อน เราไม่แนะนำให้เปลี่ยนทันทีนะฮะไม่ต้องจำเป็น ก่อนที่จะเปลี่ยนให้เราถอดมาเช็คดูก่อนครับนะอันดับแรกคือ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวขออนุญาตเอานี้ออกไปก่อนนะครับ นะฮะดึงตัวถังด้านในออกมาครับดึงตัวถังด้านในออกมานะครับ อันนี้เราต้องรื้อไฟแช็กแล้วเวลาเรารื้อไฟแช็กเนี่ยให้เรา นะฮะใช้เหรียญบาท ไขน็อตทองเหลืองตรงนี้นะครับไขน็อตทองเหลืองตรงนี้เพื่อเอาสปริงดันถ่านออกมาก่อนนะครับ สปริงดันถ่านออกมาก่อน นะฮะสปริงดันถ่านอยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอาแผ่นสักหลาดตรงนี้ออกนะครับ แผ่นสักหลาดนี้ออก แล้วก็เมื่อกี้เรามี ถ่านที่เราสำรองไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงพวกเนี่ยสำลีออกมานะครับสำลี ออกมา สำลีไส้อะไรพวกนี้ดึงออกมาเลยนะครับ เช็คดูก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้มีการเคยสลับด้านไส้มาแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าปลายไส้มันดำอยู่ทั้งสองด้านอย่างนี้นะครับ เพื่อความประหยัดครับ ตัวนี้มีตะกรุดด้วยครับตะกรุด โอเค นะฮะ เอาออกมาจนมันว่างเปล่าอย่างนี้นะครับ นะฮะ เมื่อกี้มีถ่านเก่าอยู่ในนี้ด้วยอย่าลืมแล้วถ่านเก่าตะกี้ถ่านมันร่วงไปละ มีถ่านอยู่สองก้อนตรงนี้นะครับ โอเคพอเราออกมาอย่างนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็ เอาสำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับ cotton bud ก็ได้เช็ดในปล่องไฟนิดนึงนะครับเพื่อทำความสะอาดปล่องไฟของเราเนี่ยเราใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะมันก็เริ่มมีเขม่านะครับ นะคุณก็ใช้ สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดไปในปล่องไฟตรงนี้ก็ได้เพื่อทำความสะอาดเขม่าตรงนี้นะฮะโอเค อ่ะคราวนี้เรามาดูไส้กัน ไส้เนี่ยโอ้อันนี้ยังถือว่ายาวอยู่นะครับ ยังถือว่ายาวอยู่นะฮะแต่ถ้าไส้มัน เนี่ยอย่างนี้ฝั่งนี้เนี่ยถือว่า กินไส้ไปเยอะแล้วนะครับเราก็จะทำการตัดออกบางส่วนก็ได้นะครับตัดออกเฉพาะส่วนที่มันดำมาก มากๆนะออกไปนะครับ อันนี้ตัดออกนิดหน่อยก็ได้นะครับอันนี้เราเคยเลยสลับด้านไส้มาแล้ว นะแต่พอเราตัดไปตัดมาแล้วเนี่ยความยาวของไส้เนี่ยเหลือสั้นกว่า2นิ้วอันนี้คือ2นิ้วประมาณนี้นะครับอันนี้ยังอยู่ที่2นิ้วกว่าก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ถ้าสั้นกว่า2นิ้วก็เหลือประมาณนี้แล้วเนี่ยควรเปลี่ยนไส้เส้นใหม่ได้แล้วนะครับอันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณ2นิ้วครึ่งนะฮะยังพอใช้ได้อยู่ นะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่เลยนะครับไหนๆก็ถอดไปแล้วไส้เส้นใหม่ก็จะยาวหน่อยเห็นไหมฮะ ไส้เส้นเก่ายาวขนาดนี้ไส้เส้นใหม่ พอตัดออกไป2ทีแล้วมันก็จะเหลือประมาณแค่นี้นะครับอันนี้เราเปลี่ยนใส่ไส้เส้นใหม่เลยนะฮะ ไส้ซิปโป้จะอยู่ในแผงอย่างแบบนี้นะครับ1แผง1แพ็คเนี่ยมี1เส้นนะครับ1เส้น ความยาวประมาณ3ประมาณเท่าไหร่10เซนนะฮะ10เซนประมาณ4นิ้วนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีอาจจะไม่ถึงนะฮะ3นิ้วครึ่งถึง4นิ้วนะครับวิธีการเปลี่ยนไส้จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคเวลาจะเปลี่ยนไส้นะครับเรา ต้องเอาตัวเนี่ยไฟแช็กมาอย่างนี้นะครับ แล้ว แล้วแต่ถนัดเลยนะฮะแต่ผมถนัดวิธีการใส่จากข้างบนลงไป นะครับ ใส่จากข้างบนลงไปเราทำจับปลายบีบปลายให้มันเล็กที่สุดนะครับเท่าที่จะเล็กได้แล้วก็เสียบจากข้างบนลงไปแบบนี้นะครับ บางคนก็เสียบจากข้างล่างขึ้นไปก็ได้แต่ผมเสียบแนะนำให้เสียบจากข้างบนเพราะว่าอะไรเพราะพอเสียบไปปุ๊บปลายไส้ที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันก็จะแตกนะฮะเพราะฉะนั้น ส่วนที่อยู่แล้วข้างบนเนี่ยมันไม่แตกให้มันอยู่ข้างบนเพื่อจะใช้งานได้ดีขึ้นนะฮะ นะครับเทคนิคของบางที่เขาก็ให้เสียบจากข้างล่างขึ้นไปแล้วมาพับบางคน จากโรงงานซิปโป้เขาให้พับอย่างนี้ด้วยซ้ำไป เพื่อที่จะ กันไม่ให้ไส้มันอยู่ต่ำเกินไปนะครับ ของทางซิปโป้เนี่ยเขาจะสอนวิธีทำอย่างนี้ให้พับอย่างนี้แล้วก็ใส่อะไรเพื่อเสร็จปุ๊บมาตัดออกแต่ผมไม่ชอบครับผมเสียดาย นะฮะวิธีการของผมคือเราจะจับปลายไส้ตรงนี้นะฮะ ให้มันอยู่สูงระดับรูบนนี้ฮะรูบนนี้ มันจะมีรูอยู่8รูอยู่บนไฟแช็ก7รูหรือ8รูอันนี้รุ่น1941 Replica จะมีแค่7รู นะฮะให้ความสูงของไส้สูงเท่ากับรูตรงนี้ครับดีที่สุดนะฮะสูงถึงขอบไฟก็จะแรงเกินไปถ้าต่ำกว่ารูตรงนี้ไปเนี่ยนะฮะต่ำกว่ารูตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้เนี่ยไฟก็จะเบานะครับไฟที่ดีที่ผมเห็นว่า โอเคที่สุดก็คือความสูงของไส้อยู่ที่ตำแหน่งรูบนตรงนี้นะฮะรูบนตรงนี้โอเคเดี๋ยวใส่กลับเข้าไปใหม่นะฮะ จับให้มันเล็กๆไว้แล้วก็เสียบเข้าไปในรูนี้ มองไม่เห็นเอาไว้โอเค เสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วเราก็เอานิ้วเราเนี่ยจับปลายไส้ดูซิว่ามันอยู่ตรงรูบนอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วเอานิ้วกดไว้ตรงนี้นะครับ นิ้วกดไว้เสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่สำลีกลับเข้าไปนะฮะ สำลีตะกี้ออกมาเนี่ยมีอยู่หลายก้อนเลยนะฮะ ถ้าเรามีเวลาเราก็คลี่สำลีออกมาก่อนก็ได้ครับ อันนี้ผมจับไปแล้ว เราคลี่สำลีออกมาอย่างนี้ให้มันฟูๆนะครับแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ครับ ใส่กลับเข้าไปอย่างนี้นะฮะ ถ้าไส้เรายาวๆอยู่เนี่ยเราก็ พับไปเลยครับพับไส้ เราจะเรียงไส้ให้เป็นรูปตัว S อยู่ในนี้นะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเงี้ยตอนนี้ไส้มันอยู่นี่ฮะก็เรียงไว้เป็น S นะฮะวนอยู่ในนี้ เป็นตัว S เป็นตัว M อะไรก็แล้วแต่นะครับยิ่งทำให้ไส้มัน กระจายอยู่ในตัวถังไฟแช็กเนี่ย ซ้ายขวาบนล่างเยอะเท่าไหร่มันก็สามารถดึงน้ำมันไปจากทุกส่วนไปใช้ได้มากเท่านั้นนะครับบางคนคือไฟแช็กซิปโป้ใหม่ๆเนี่ยมันจะกองอยู่แถวนี้หมดเลยไส้อยู่กองอยู่แถวนี้เลยเพราะว่าโรงงานเนี่ยเขาไม่ได้ใช้แรงงานคนในการยัดไส้เข้าไป เขาใช้เครื่องเพราะนั้นก็ปุ๊บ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 อัดไปเร็วๆไส้ก็จะกองอยู่แถวนี้ทั้งหมดนะฮะไฟแช็กซิปโป้ใหม่ๆอาจจะอยู่ไม่ถึง7วัน นะครับอาจจะอยู่ได้ไม่กี่วัน แล้วก็ต้อง มาแก้ไขนะครับถ้าเราอยากจะให้ไฟแช็กเราอยู่ได้นานๆเติมน้ำมันที่อยู่ได้นานๆเนี่ยเรา ควรจะเอามาใส่ไส้ใหม่อย่างนี้นะครับ <coughs> พอเราใส่เข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็หักไส้มาทางนี้หน่อยนึง นะครับ หักไส้มาทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ใส่สำลี ไปก้อนหนึ่ง นะครับ สองก้อนกันแหละนะฮะ หนึ่งก้อน อันนี้มัน แฟบไปแล้วฟีบไปแล้วดึง ให้มันฟูๆขึ้นมาหน่อยแล้วใส่กลับเข้าไปนะครับ แล้วก็พับอีกทีหนึ่ง นะฮะ พับซ้ายพับขวาไปครับวนไปครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่สำลีไปก้อนหนึ่ง สำลีเราผมห้ามใช้สำลี สำหรับ เช็ดแผลทำแผลเป็นอันขาดนะครับสำลีที่เป็น cotton ที่เป็นฝ้ายเนี่ยที่เรามีทั่วไปเนี่ยมัน ไม่สามารถ คุณสมบัติมันไม่เหมือนกับสำลีของเรยอนสำลีของซิปโป้นะครับซึ่งเป็นเส้นใยสังเคราะห์เรียกว่าเรยอนนะครับแต่หน้าห่อเขาจะเขียนว่า cotton ก็จริงแต่จริงๆแล้วมันเป็น เส้นใยสังเคราะห์ผสม cotton นี่แหละแต่มันมีเรยอนด้วยนะครับ คุณสมบัติของสำลีก็คือของสำลีของซิปโป้เนี่ยคือ มันจะคืนตัว นะฮะเวลาโดนน้ำโดนของเหลวเนี่ยมันก็ยังมีการคืนตัวแต่ถ้าสำลีทั่วๆไปที่เราทำแผลเนี่ยมันจะไม่ค่อยคืนตัวครับเพราะยิ่งกด เข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งแฟบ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 เข้าไปนะฮะและไม่คืนตัวทำให้ คนจะเอ๊ะไม่เต็มนาทีก็ยัดเข้าไปยัดเข้าไปพอยัดเข้าไปเยอะๆเข้าคราวนี้มีแต่ ตัวถังไฟแช็กเนี่ยจะมีแต่สำลี ไม่มีน้ำมันอยู่ไม่มีที่น้ำมันอยู่เพราะนี่ก็พอใช้ไปแป๊บเดียวน้ำมันก็จะหมดนะฮะเพราะว่าเติมน้ำมันได้แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็หักไส้ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ จนเต็มนะฮะโอเคตอนนี้เต็มหมดแล้วสำลีเราหมดแล้วนะครับ ใส่ไปนี้เต็มหมดแล้วนะครับ เต็มหมดแล้วคราวนี้ ตะกี้เรามีถ่านอยู่ใช่ไหมฮะสำรองไว้แล้วก็วางไว้ตรงนี้1ก้อนนะครับถ่านอีกก้อนหนึ่งเอามาใช้เพราะตะกี้เราเอาถ่านออกไปแล้วนะครับพอเราเอาสปริงดันถ่านปุ๊บถ่านก็จะหลุดไปเลยนะครับ เดี๋ยวใส่ไปนี้ก่อน อันนี้ก่อนดีกว่า ข้ามมันตัวนิดนึงเอาใส่แผ่นสักหลาดก่อนครับ ใส่แผ่นสักหลาดก่อนตะกี้มีถ่านอยู่แล้วนะฮะอ๋อตอนนี้เรา โอเคไม่เป็นไรนะก็ปิดแผ่นสักหลาดเข้าไปแบบนี้นะครับ ปิดแผ่นสักหลาดเสร็จปุ๊บก็เอาถ่านนะฮะถ่านใส่กลับเข้าไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็ใส่สปริงดันถ่านกลับเข้าไป ครับ หมุนน็อตทองเหลืองให้แน่นพอดีพอดีนะครับ นะแล้วก็ เป็นบัตรไขนิดนึงให้ตึงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายมาจับไส้ให้มันตรงครับตะกี้เรามือกดไว้ใช่ไหมฮะตอนนี้ไส้มันก็มาเกาะมันอยู่ตรงนี้เราก็จับให้มันตรงๆครับ จับมันตรงๆอย่างนี้นะฮะ แหนบสำคัญครับเราต้องมีแหนบด้วยครับจับให้ไส้มันตรงๆนะฮะ ให้มันบานออกน้อยที่สุดให้มันแตกน้อยที่สุดแล้วก็ใส่กลับเข้าไปในตัวถัง แบบนี้ นะฮะเติมน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จุด ใช้งานได้ ตะกี้เรามีน้ำมันอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้า มันแห้งเปลี่ยนสำลีใหม่ก็เติมน้ำมันใหม่อีกทีหนึ่ง โอเค เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จพิธีการเปลี่ยนไส้ไฟแช็กซิปโป้ครับ